ฟังเพลงรักสาวเชียงราย เพราะจนเข็นใจ ต้องไกลจากเมือง พิจิตร เสี่ยงโชคชะตาชีวิต มาร้องเพลงร้านอาหาร พบสาวเชียงรายให้ตายไม่เคยพบผ่าน เข้าทำงานพร้อมกัน ที่ร้านอาหารแม่กลอง สวยจริงน้องแมว เห็นแววดวงตาเธอเศร้า คอยเสิร์ฟอาหารให้เขา ภาระเจ้า ส่งแม่และน้อง เหมือนบุญหนุนพา แค่สบตาเลี้ยวมอง เกิดพลังหวังปอง รักน้องสุดห้าม หัวใจ พี่รู้แล้ว น้องแมวก็เห็นใจพี่ ญาติของแมวเขาไม่ยินดี เกลียดพี่ที่จนยากไร คอยขวางกัน มิให้สัมพันธ์ต่อไป พี่จึงตัดสินใจ ยอมหนีไป หาทางสร้างตัว ถ้าสาวเชียงรายไม่ลืมหนุ่มเมือง พิจิตร รอพี่รออีกสักนิด คงรอได้ ใช่ไหมทูลหัว ดินหาทางดังถ้าดังแล้วแมวอยากกลัวพี่จะมารับตัวรับตัวน้องแมวแน่นอน ถ้าสาวเชียงรายไม่ลืมหนุ่มเมือง พิจิตร รอพี่รออีกสักนิด คงรอได้ใช่ไหมทูลหัว ดิ้นหาทางดัง ถ้าดังแล้วแมวอยากกลัว พี่จะมารับตัว รับตัวน้องแมวแน่นอน รักสาวเชียงราย ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ